เลยคือไดผมพี่อ้ำอ่ะหวีติดผมอ่ะ
แล้วเป็น
พี่อ้ำบอกโอ๊ยเรียกว่าโอ๊ย พอรู้นะว่าจะได้แต่งหน้าพี่อ้ำนะเชื่อไหมว่าเราแบบมือสั่นแล้วแบบตั้งสติไปนั่งหา port ไปนั่งดูรูปเก่าๆเขาแต่งหน้ายังไง คือทำการศึกษาเลยนะ ทุกอย่างว่าคนเนี้ยแต่งหน้ายังไง คิ้วเขาเป็นยังไงตาเป็นยังไงสไตล์ไหนอะไรอย่างงี้ พอเจอวันจริงเจอพี่อ้ำอ่ะ มันเป็นรังสีที่แบบ เข้าใจไหม
เออ
คือเด็กสำโรง
เออ
ไปแต่งหน้าซุปตาร์ ซึ่งในชีวิตมันไม่ควรจะมีโอกาสนี้มันไกลกันมากอะไรอย่างเงี้ยแต่วันเนี้ยคือมันได้คือสิ่งนั้นอยู่ด้านหน้าแล้วอย่างเงี้ย ก็พี่คนหนึ่งที่เป็นผู้ช่วยยืนตรงนู้น
ตื่นเต้นไหม
ผู้จัดการยืนตรงนู้นน้องฉัตรอยู่ตรงนี้กับพี่อ้ำเราก็แบบจะวาดคิ้ว ทำไมมือมันไม่ไปเลยวะ คือแบบในหัวเราคือแบบอยากจะวาดคิ้วทรงเนี้ย แต่พอถึงเวลาจริงๆอ่ะมันแบบมือมันไม่ไปอ่ะ มันไม่ไปมันเหมือนมันเกร็งไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วครั้งแรกเลยจำได้เลยคือไดผมพี่อ้ำอ่ะหวีติดผมอ่ะ
แล้วเป็น
พี่อ้ำบอกโอ๊ยเดี๋ยวโอ๊ยแต่แบบเขาไม่ได้ว่าอะไรนะแต่แบบเราแบบคือด้วยความที่มันเกร็งอ่ะเนาะมือไม้มันก็อ่อนปวด